เหลือไหมทำฟืนเนอะ
ทำไมฟื้นน้อง
ไอไอเอาเลยเอาเลยตามสบาย
กา กา
ผมเจ้าของสวนนี่
มันกา ใครตัดเลยบ้างนี่
ไม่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 มีคนมาลักปาล์มนะ
ไม่รู้ไม่น่าว่าไม่น่ะน้อง เร็ว
ตามไว้เลยตามไว้เลย
แต่นายกตั้มอยู่เลยไหมบ้างนี่
ฮะ
ใครคุมอยู่ตัวนี้
ใคร
ใครคุมอยู่แล้วนี่น้องตัวนี้
ไหนว่าต่อคุมอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวว่าโดด
เอาปลายไม้ไปทำไมฟื้น
เออ
เอาได้ไหม
เอาได้เอาได้เอาไปเลย
โอ้ <laughs> ตกใจแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไหมน้องเนี่ยนี่
ฮะ
ไม่ใช่เลยนะ
เออไม่ใช่
ตกใจไปแล้ว
ไอ้นั่นไม้ตำเล่งนะนั่นใช้ใช้งานได้นะไม้นั่นนะตำฟ้าช่วยนะ
อ๋อไม่ใจรู้ดิ
ไม้ตำเล่ง
เอากิ่งไม้นี่น้อง
เอออะไรแม่กูมันลมเลยก็จัดการสิ้นไปตำฟืนได้เลย
ไม่แต่
อันนี้เป็น
ช่วย
มันไม่
ต้นกล้องโตของ
จนอยู่แถวนี้เออ
นี่โยบอกว่านี่
กับเนี่ย
เออช่วยเล่ๆกันยายเปิดหลักปั๊ม
อ๋อโยก็ก็หลักเราเนาะ
คือ
หลักในในในว่าตอกมาตัดอยู่
อ๋อ อ๋อกา
เนี่ยนะรถรถรถกระบะเที่ยวข้าวเนี่ยมาตัด
ครับรู้เลยผมอยู่นี่อยู่ในนี้อยู่อยู่กลาง
เออช่วยฟ้าฟ้าไว้กัน
กาวนี่โยกามันผู้ใหญ่กอบนี่
เออ เออ ช่วยฟ้าฟ้าไว้กัน
กาอะไรเล่อะ
เออ
นี่กำลังเปื่อนอยู่นี่
เออ
อันนี้ก็มุ่งกาวข้างๆมัน
อะไรเลย เลื่อยได้เลื่อยแต่ใต้คลิป
<laughs>
เลื่อยได้ใต้คลิปได้ใต้คลิป
ไปเลยได้เลย
เรื่องอยู่บ่ดี
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้
ไม่พื้น
เอ้ยเต็มเม็ดลูกมันไม่จับมันตายบ่นี่รางที่เจอเป็นรอบราง
มันน้องออกแล้วแล้วน้องเอ้ยนี่
เออ
มันเตียในกล่องย่างพวกไม่ว่าก็ดีใจเลยเต่าเก
ไอ้นี่ปาล์มขึ้นเองหรือปาล์มปลูกนี่
ไม่รู้
ปาล์มปลูกนะวะนะ
ขึ้นเองนะน้องก็เป็นนั่น
ปาล์มปลูก
เอาขึ้นเองมาป่าน
ปักโลกมันเลยต้นมา
ปาล์มปลูกเออ
โอ้เลยเต้นลมอยู่อ่ะ
ไม่มันนั่นน่ะว่าเลย
โดนแม่กู้ไง
นู่เด็กนู่เลยมันไม่ไหน
อ๋อ
แม่ต้นใจรถรถใจเออเอาตอนนั้นมีมีอยู่หลายต้นเลยไปเอานะ
กัน ครับ
ปลาตำฟืนเนี่ยนะ
ทำไมขึ้น
อืม
เดี๋ยวไว้
หมดเด้งนี่เลยไม่ใช่
หมดเด้งมา
ลองจ้าดูบอกลองจ้าเราบอกว่าก็พูดก็ไม่ไหวแล้วหมายใจ
ไม่ไม่หวาไม่หวาไม่หวาเอาเลยตามสบายเลย
ลองจ้า กา
อย่างไหนอันเลยมันมันเก้าแต่ว่าเบรกก็ได้
เออเบรกได้ก็เอาเลย
แต่ว่าเราเลงก็ได้เป็น
นะ ใส่กระบะฟูวิน เหลือเลยเหลือเลยเดี๋ยวใต้คลิป
เดี๋ยวเราก็ไปคลิป
ใต้คลิปลง YouTube
ที่ไหนใจ
ไม่ใส่ป้าตำฟืนกินดีนะ
กา
ตัวนู้นก็กองกัน
ตกใจแล้วลุงอาตุ้ย
เออไม่ไม่
<laughs>
ติดบองใหญ่อะไรเออ อะไรบองใหญ่อะไรสิ้นเลยสิ้นเลย เออบองใหญ่เลยสิ้นเลยสิ้นเลย ซีดไปตรงๆเลย เป็นเป็นดวงไหมเป็นนอนทรายไหมไม่เป็นนะ
ไม่เป็นบางที